สวัสดีจ้า มื้อนี้มาเฮ็ดอ่อมหมูใส่ผักรวมจ้า ผักก็เก็บเอารอบบ้านจ้ะ
เนี่ยเมียเฮ็ดงานอยู่บ่ดอกเบี้ยเดียวซ่านมันยังได้เอ้ยกินแล้วไปเลยกินไปกินไป
หั่นหมูจ้าหั่นหมู
เราหาย
เอามันบ่หายยังไหนไปเปิดพ่อใครตัวปิวน
หั่นหมูแล้วก็เด็ดผักจ้ะ
มันมีแต่คนจมมาเราหัวข่อยไปเสียตู้เย็นไปเด้
แล้วก็มาตำเครื่องแกง ก็จะมีตะไคร้
โอ้
นึกว่าแต่ขาหมูกันเด้อ
แต่พวกกินเหล้ากินเหล้ากินเรื่อยๆไปยังจังซั่นเนาะ
หอมแดง กระเทียม
นึกว่าแต่ไปขาหมูแล้วว่ามึงอยู่หยังคือพากันไปแข่ง
พริกค่ะ ตำให้ละเอียดโขลกให้ละเอียด
เขาก็เกินแล้วต้อง
แล้วก็ใส่หมู
ตกเส้นหลังรถ
ในหม้อค่ะ ใส่ตะไคร้
มันเป็นปลายยกขึ้นสิแม่
ใส่พริกแกง เครื่องแกงที่ตำไว้
วันนี้ก็เรียนกายไปมันตกเส้นหลังรถก่อน วันนี้มันหักมาก่อยส้นบัดนี้ โอ้ย เอาบ่ได้เอามาเอาเงินมาเอาหยังหรอกสถานที่ไอ้ข่อยไปคนเดียวอ่ะ ไปกับทาง
ปรุงรสจ้ะ
นี่แหละผมไปสองคน
ใส่น้ำปลาร้านิดนึง
เอาเงินเลยหน่อยหกพันกว่ามัน
ใส่น้ำปลา
ตอนแรกมาไปเป่าลิ้นคุยไปถ่ายรูป ไปแล้ว อันนี้ไปมันบ่แม่นว่าทุกข่อยบุกลุกว่าทุกข่อย
ใส่ผงชูรส
ข่อยบอกว่าข่อยบ่มีเงินจะมาเลี้ยงข่อยบอกเจ้าแต่ที่แรกแล้ว
แล้วค้างเตาคน คั่วให้หอมค่ะ คั่วให้หมูสุก ให้หอม หมูสุกแล้วก็ใส่ น้ำล้างครก ใส่น้ำล้างครก
โอ้เป็นเจ้านี่ว่าประกวนมาซั่น
ให้หมูสุกดีดีค่ะ แล้วก็ใส่ ผัก ผักที่เราเด็ดไว้ ที่เราหั่นไว้ค่ะ กลิ่นหอมแล้วมาเลย ใส่ข้าวคั่ว หอมหอม
กับยายพ่วง แปะเบิ่งเกินเลิกว่า
ใส่ผักลงไปเลย มีผักอะไรก็ใส่ไปเลย
อะไรกันว่าได้กิน หนีไป อันนี้ผู้ใดคนเรามันไม่ใช่
โอ้ มีคนดูเนาะมีคนหนีเนาะ
มันอยู่ร้อยเราอยู่กินว่า
คนให้ผัก
เราหาขวดใหญ่
สุกค่ะ
เอา แล้วก็หาขวดใหญ่อย่างนี้จะไหนว่า
อืม
ถามมาเหมือน
น่าทานมากเลย
โอ้กูว่ามีคนมาเหล่าห้วนมันมีคนกินเนาะ แต่ว่าเราสิหลังใบไปแล้ว มันมีมันมีมันแห้งมันเลยทั้งน้ำเวียดเวียด
เสร็จแล้วค่ะ ก็ชิมรสเบิ่งค่ะ
สิหลังใบอะนะเอาลิ้นไหน
ถ้าบ่ ถูกใจก็ปรุงรส
แต่ก่อนเนี่ยสิหลังไหนย่ำเพื่อนนอนมัน
ตามใจชอบจ้ะ
บ่ลิ้นยังไงตัวเขาเนี่ย
ไปชิมกันนิดนึง
มันก็ดี
อร่อยมากค่ะ
ไปหามันหูอะไรอยู่ด้วย
ไปกินกันเลยจ้า
เอามามากินนะใครมากินกันคือเขาไม่ได้กินนะ